รีวิวร้านกาแฟครับ ชื่อว่า Doze Coffee นะครับ อยู่ในตัวเมืองชลบุรีนะครับ พอดีว่าผมได้ไปเที่ยวชลบุรีมาครับ ก็เลยแวะไปหลาย ๆ ร้านนะครับ และ Doze Coffee ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ พูดถึงตัวร้านก่อนตัวร้านก็เป็นแบบเป็นบ้านเล็ก ๆ อ่า แล้วเขาเอามาทำคาเฟ่ การตกแต่งถ้าใช้คำพูดผมนะก็ดิบ ๆ เป็นแนว street street หน่อย อ่า ชั้นล่างก็จะแปะโปสเตอร์นู่นนี่นั่นนะครับ เป็นมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ ส่วนชั้น สอง ที่เป็นคาเฟ่เต็มรูปแบบเนี่ย ก็เป็นห้องแอร์ มีเคาน์เตอร์ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีคนนั่งอยู่เต็มนะครับ ก็คนเยอะแยะมากมายฮะ คือร้านเขาก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ ผมก็แค่ตามไปดูว่า เออทำไมเขามากันนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดถึงตัวร้านก่อนสำหรับคนที่อ่าเข่าเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ หรือว่าความคล่องตัวไม่สูง เดินขึ้นบันไดก็ระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าบันไดแคบมากครับ คือคนเขาก็สวนกันได้ครับ ถ้าถ้าคนที่เขาแบบไม่อะไรครับ บันไดเขาจะเวลาเดินสวนเดินขึ้นเดินลงก็เบียดเบียดกันได้ครับ แต่ผมอะไม่คล่องตัวครับผมตัวใหญ่ การทรงตัวผมไม่ค่อยดีครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะรอให้เขาขึ้นไหมถึงสุดก่อนแล้วผมค่อยเดินลงไปตอนคุณว่างๆดีกว่า ก็ฝากไว้นะครับเผื่อใครที่พาคุณพ่อคุณแม่ พ่อแก่แม่เฒ่าไปนะครับ ก็บอกเขาว่ามีบันไดนะครับ มันมันขึ้นค่อนข้างจะต้องระวังนิดนึงนะครับ บันไดเปื่อยๆเลยฮะไม่มีราวจับด้วยนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ก็สำรวจไปถึงชั้น สาม ด้วยนะครับ ทางขึ้นก็เหมือนชั้นสองนะครับ ก็เดินเดินขึ้นไปก็อ่ะก็ระวังระวังนิดนึงก็เสียวๆหน่อยเนาะผมเป็นคนกลัวความสูงไงแล้วดูเด็กเสิร์ฟพอเดินลงไปแล้วก็แบบโอ้โหเขาเดินได้ยังไงวะเออแต่เขาก็เดินทุกวันเลยเนาะอ่ะชั้น สาม ก็มีเป็นห้องรับรองอีกห้องหนึ่งนะครับเพราะว่าชั้น สองบางทีคนเยอะไปก็ระบายไปที่ชั้น สาม บ้าง ชั้น สามเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าไปนะผมแค่เปิดแง้มๆเข้าไปดูนะครับแล้วก็รีบปิดก็มีคนลูกค้านั่งอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเงียบๆหน่อยมีแค่เครื่องปรับอากาศให้มีแอร์ให้แต่ว่าเหมือนไม่ได้เปิดไม่ได้มีเครื่องเสียงให้ครับก็เท่าที่ผมเปิดไปนะไม่มีเสียงเพลงนะครับก็ดูเงียบๆอ่าผมก็เลยรีบปิดประตูออกมาดีกว่าก็ลงที่ชั้น สอง แล้วผมก็เลือกนั่งที่ระเบียงชั้นข้างนอกนะครับผมมาที่นี่คือภรรยาผมเนี่ยอยากกินเจ้าสิ่งนี้ครับคือทีรามิสุครับทีรามิสุที่นี่ชิมแล้วอร่อยครับคือผมก็ไม่ใช่สายขนมหวานเลยขนาดนั้นเนอะแต่อันเนี้ยที่รู้สึกเลยพอเข้าปากไปปุ๊บมันไม่หวานครับพอบอกไม่หวานเขาคงงงว่าเฮ้ยกินขนมไม่หวานมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือมันหวานแหละแต่มันไม่ได้หวานแบบหวานมากอะถ้าใครเป็นคนที่ไม่กินหวานกินหวานไม่ค่อยได้มากแล้วเหมือนผมจะเข้าใจนะครับใช่ไหมเวลาเราไปกินอะไรแล้วเจอหวานมากๆเราจะแบบ หวานเลี่ยนอะมันหวานมากแล้วกินไม่ได้ครับแต่อันเนี้ยคือมันอร่อยไม่หวานมากกำลังดีเลยครับอร่อยมากครับทีรามิสุที่นี่ส่วนกาแฟอร่อยไหมนั้นผมไม่ได้สั่งครับพอดีเพราะนั้นผมไม่ได้ไปกินกาแฟครับแต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะครับเห็นเขาสั่งกันเยอะราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับก็วันนั้นสั่งน้ำที่เป็นโซดาครับน้ำผลไม้เป็นโซดาใส่น้ำน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับตามปกติก็ใช้ได้ครับต้องขอโทษด้วยไม่ได้สั่งกาแฟวันนั้นครับไปกันสี่คนไม่มีใครสั่งกาแฟเลยครับก็สำหรับร้าน Doze Coffee นะครับผมให้ สี่ ดาวครับสำหรับทีรามิสุเนาะและน้ำหวานต่างๆหายไปดาวหนึ่งเพราะว่าไม่ได้สั่งกาแฟก็รีวิวตามเท่าที่สั่งนะครับก็ใครไปใครมาที่จังหวัดตัวเมืองชลบุรีนะครับก็แวะได้นะครับร้านนี้ Doze Coffee ครับ